กินข้าว
YouTube
ดูดู
นั่นน่ะร่างเมกา
ลงยังไง เนี่ยไอ้ไอ้ทราย
เดี๋ยวค่อยกลับไปดูย้อนหลัง
ทราย เนี่ยเรื่องรักความบำรุงอ่ะ
ย้อนหลัง
ก็มันจะอวสานวันเสาร์หน้า
ซูมซูมโอ้โห
แล้วเหลือแล้วเหลือเรื่องนางอายมาแทน
ให้มันตายแล้ว
อะไรนะ
เผ็ดมาก
ผมมาไปนอกในกระเป๋า
กินดิกินดิ
ติดติดตรงนั้น
หายตาลองกินดิ
นั่นในกระเป๋าเออ
บอกว่าเขาไปเอาเขาออกมา
ขอกินโชว์หน่อย
อ๋อใครใช่ก็ชอบ
อ่ะเอาแค่นี้ก่อน เดี๋ยวถ้าไม่นั่นเดี๋ยวป้าหน่อยอัดให้ใหม่ อ่ะเอาแค่นี้ก่อนเลย
ไหนชิมโชว์ดิ
ชอบกินโชว์น่ะผู้ชายขอ
นี่ไง เขาได้คะแนนเนี่ยบอยเนี่ย
อ่า
ได้คะแนนสามร้อยห้าก็ได้สามหมื่นหกพัน.